สวัสดีครับ จ๋อมสมาร์ทโฟนครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ฝนตก มาแกะกล่อง Memory Card นะครับ Micro เอส ดี Card นะครับ ซึ่งสั่งไปวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เพิ่งมาถึงนะครับ สวัสดีค่ะ กรุณา สวัสดีค่ะ กรุณาคุณลูกค้าให้ของคะแนน และการแสดงสินค้า และการ อะไร และการแสดงความคิดเห็นถ้าคุณลูกค้าพอใจ สินค้ากรุณากดถูกใจด้วยนะคะ อันนี้เขาเขียน มันมีวิธีดูอยู่นะครับว่าอันนี้เป็นเมม เมมแท้หรือเมมไม่แท้นะครับ ลักษณะก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ เมมแท้ นี่ครับ นี่จะบอกว่าคลาสสิบนะครับ คลาสสิบ เป็นยี่ห้อ Kingston สามสิบสองจิก อืม ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะ แต่ว่าเห็นรีวิว ในร้านเขา เยอะดี ประมาณ ประมาณพันกว่ารีวิวนะครับ ผมก็เลย อ่า ลองสั่งมาดู ว่าจะใช่ ตามที่เขาโฆษณาหรือเปล่า นี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้ แล้วผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ นะครับ ก็จะเป็น มีอะแดปเตอร์เมมใหญ่ แล้วก็เมมเล็กนะครับ นะครับ จุดสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Kingston สามสิบสอง ผลิตที่ไต้หวัน น่าจะแท้แหละครับ ผมว่า น่าจะแท้แหละ เพราะว่า เมมนี่ก็คลาส คลาสสิบเนี่ย ก็ ขั้นต่ำเลยนะครับ คลาสสิบ ทุกวันนี้ก็คลาสสิบหก แต่ก่อนคลาสแปด คลาสสิบ คลาสสิบหก นี่นะครับ โอเคครับ ขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่นะครับ น่าจะแท้นะครับ เดี๋ยวผม ขอลองไปใช้ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ สวัสดีครับ